ซึ่งเมื่อวันที่ 14-16 สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมรุ่นที่ 2 แก่ผู้นำบุญในจังหวัดเลย โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งการปฏิบัติธรรม สวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งได้สั่งสมบุญทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่ได้เมตตาหมุนเวียนสลับกันมาเทศสอน อาทิ พระอาจารย์ชัชวาล ทิตตมังคโล ได้มาทบทวนบุญต่างๆ ให้กับหมู่คณะที่ได้ทำมา อาทิ บุญบูชาข้าวพระ บุญอบรมพระนวกะ บุญอบรมสามเณรนวกะ บุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ส่วนพระอาจารย์อิสรา อิสโร ก็ได้เมตตานำทุกท่านสวดมนต์ในบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระอาจารย์อนวัช ภูริวโร ได้เทศสอนเรื่อง 4 ส คือ สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต พร้อมทั้งได้ให้ข้อคิดจากสถานการณ์น้ำท่วม และสะพานโซเลกูตา A Bridge to Now Here เป็นต้น ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการนั้น ถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญได้นั่งสมาธิ และเมื่อจบโครงการไปแล้ว ก็จะตั้งใจกลับไปนั่งสมาธิอย่างตลอดต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธินั้นทำให้จิตใจเราสงบมากยิ่งขึ้นครับ